สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำกุยช่ายผัดหัวใจหมูง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกก็หั่นกุยช่ายที่เราเพิ่งเก็บมาสดๆจากในสวนก่อนเลย ทุบกระเทียมโทน วันนี้เราจะใช้กระเทียมโทนในการผัดนะคะ ผ่าหัวใจหมูแบ่งเป็น2ซีกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำแล้วก็นำกลับมาหั่นเหมือนเดิม คนจีนเชื่อว่าถ้าทานผัดหัวใจหมูกับกุยช่ายนะคะ จะช่วยบำรุงกำลังฟื้นฟูให้มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ทุกคนก็ลองไปซื้อมาทำทานกันดูนะคะ แต่ใดๆในส่วนของการทานเครื่องในสัตว์ก็ควรพึงระวังนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไขมันหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้ ซึ่งตอนนี้ผู้ป่วยสูงอายุมักจะป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบกันเยอะ ถ้าชอบทานเครื่องในสัตว์จริงๆนะคะ ก็คือทานแบบเว้นวรรคอย่าให้ติดกันจนเกินไปเว้นให้ห่างกันบ้างนะคะ สักเดือนละ1ครั้งหรือ2ครั้งนะคะ มันจะได้ไม่ทำให้เราเป็นโรคไขมัน แล้วก็เราจะใช้ชีวิตแล้วก็ทานอาหารให้อร่อยได้เรื่อยๆค่ะ มาค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไป น้ำมันหมูนี่เราเจียวเองเลยนะคะ แล้วก็ใช้กระเทียมโทนของเราใส่ลงไปเจียวลงไปให้เหลืองๆนะคะ จากนั้นก็ใส่หัวใจหมูของเราลงไปรวน รวนพอสักพักกึ่งสุกกึ่งดิบ จากนั้นใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดหน่อย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอรอสักพักหนึ่งเขาสุกดีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่กุยช่ายลงไป ก็ผัดผักหรือว่าทำอาหารช่วงนี้นะคะ เราจะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะ เพราะว่าแม่ป่วยเป็นความดันเบาหวานพวกเส้นเลือดตีบเป็นพวกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะทำครัวช่วงนี้จะไม่ใส่ผงชูรส ถ้าใครชอบผงชูรสก็สามารถใส่ได้ค่ะ ผัดพอกุยช่ายสลบนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟใส่ชามได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ถ้าทุกคนมีคำถามหรืออยากจะพูดคุยก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีทุกคน